กลับมาอีกครั้งนะครับ ช่องของเราครับช่อง เอ็กซ์ ดี นะครับ คลิปก่อนเราก็เล่น วิ่งมิตรภาพครับ เราก็เล่น พิงค์ช็อกโก้นะครับ วันนี้เราก็จะมาสลับเล่นสายใหม่นะครับ วันเราก็สุ่มเพื่อนไป สุ่มเพื่อนจับคู่มาดูนะครับ เราก็จะมาปาซองให้เพื่อนนะครับ โอเคเพื่อนของเรา มาแล้ว เวลสองร้อยหก โอเคเพื่อนพร้อม เราพร้อมเราก็กดเริ่ม เริ่มมาแล้ว คุกกี้สายไหม โอเคเพื่อนเพื่อนไปไหน โอเคเราไปล่างกันแล้วกัน โอเคเพื่อนขึ้นบนไปเลย โอเคเพื่อนเพื่อนเล่นเป็นนะเนี่ยยิงไปเลย เราเก็บสีเหลืองนะครับ โอเคมีใหญ่ กระโดดไปหัวเราะหน่อยนี่ยิ้มยิ้มไอ้ยะเพื่อนของเราเล่นเป็นนะเนี่ยยิงแบบเมามันเลย เกตใครได้แล้วโยนไป เอา โอเค เอาพลาดพลาดช่าง ช่างมันไม่เป็นไร มาครับโอเค โอ้มันต้องกระโดดส่งสเต็ปแล้วก็ปา เราก็นึกว่าทำไมมันไม่ปาสักทีวะ ตรงนี้แหละเรากระโดดปุ๊บพาไปเข้าใจละ ให้เราก็ว่าทำไมมันไม่ป่าสักทีวะ เกตในหัวก็ได้อยู่นะ โอเคโยนไป เพื่อนโอเคเก็บตัวใหญ่ ตอนนี้ก็ สามร้อยสี่สิบล้านแล้วนะครับสามร้อยห้าสิบห้าแล้ว ขวดเลือดอยู่ข้างหน้า โอเคกระโดดไป โอเคมีใหญ่ แบบร่าเริงเอาชิบหายกดผิด กระโดด โอ้โหเราไปข้างบนเมื่อกี้ ผิดพลาดจัด ไม่เป็นไร สายไหมของเรา ไปปาไป กระโดดสองสเต็ปอืม โอเคกระโดดสองสเต็ป กระโดดขึ้นบนในลงล่างหยอดตัวหนึ่งกระโดด ตัวใหญ่ครับ โอเคชิบหายผิดนะเนี่ยเมื่อกี้ ได้เก็บมีใหญ่โอ้โหพลาดจัดไม่เป็นไร ตั้งใจแป๊บหนึ่งครับตอนนี้ ตอนนี้ก็เกือบได้หกร้อยล้านแล้วนะครับ โอเคหกร้อยล้านแล้ว วิ่งไปวิ่งไปลูกไฟนะครับเราเก็บลูกไฟข้างล่างนะครับ โอเค เพื่อนเราก็เก็บตัวใหญ่ เราก็เก็บมีชมพูนะครับจังหวะนี้วูดโอ้โห เมามันอะไรคือมันวะ โดดไปเฮ้ยลืมปลากระโดดสองสเต็ปแป๊บนึง โอเค เราเก็บตัวใหญ่ครับเล็งไว้ตัวใหญ่ สวย หัวใจอยู่ข้างหน้า เอ้าเพื่อนน่าจะไม่ได้ยิงนะครับเมื่อกี้ เพื่อนน่าจะลืมไม่เป็นไร ปาไป โอเคเพื่อน ได้สัก โอเค สนุกจังเลย สนุกตรงไหนวะ โอเคเพื่อน โอเคเราขึ้นบนครับจังหวะนี้ เราก็กระโดดลงล่างครับ โอเคเพื่อนรู้อยู่นี่วะ เกือบได้เก้าร้อยล้านแล้วนะครับตอนนี้ เราก็ลง มาเลยลูกไฟวิ่งไปโอเคเราก็วิ่งแบบซิกแซกกันนะครับ โอเค กระโดดไปปาปาสองจดหมายรักไป <laughs> เพื่อนน่าจะไม่ได้ยิงแล้ว หรือเพื่อนไม่มีกระสุนก็ไม่รู้ ไปปาไป เราเก็บกุญแจครับโอเค ทีนี้ก็ได้ร้อยล้านแล้วนะครับ โอ้โหขึ้นเอวยากอยู่นะต้องหาเพื่อนรู้ใจจริงๆมาจะได้เอวอ้าวเพื่อนเราจีจี เอาชนชิบหาย ไม่เป็นไร เพื่อนเราก็วิ่งไป วิ่งคนเดียวแบบเปรียวเหงาเรียบร้อยจบ ได้ เอส เอส เหมือนเดิม ขึ้นเอวยาก ต้องหาเพื่อนรู้ใจมาเล่นผมว่า ใครชอบนะครับกดไลค์นะครับ คลิปของเรา ลงเรื่อยๆช่วงนี้ขยันจัด